เอาในแง่ของกรมศิลปากรก่อน กรมศิลปากรเนี่ย ถ้าใช้คำว่าเขมรเนี่ยคือคนกัมพูชาในปัจจุบัน
อืม
แต่ถ้าย้อนกลับไปในอดีตเป็นพันๆปีเนี่ย เขาเรียกว่าเขมรโบราณ
อืม
หรือ Ancient Khmer ในภาษาอังกฤษ แต่ว่าคนไทยเนี่ย ไม่นิยมใช้คำว่าเขมรโบราณ เราเลยออกเสียงว่าขอม เข้าใจว่าขอมเนี่ยมาจากภาษาเขมรว่าขแมกรอม เพราะว่ากรอมเนี่ยแปลว่าพื้นที่ราบ
อืม อ่า
ขแมกรอมเนี่ยพูดไปพูดมากลายเป็นขอม
อืม
คือคำมาเพี้ยน ฉะนั้นขอมเนี่ยจึงไม่ใช่ศัพท์ทางการนัก เป็นศัพท์ที่เราเรียกกัน
อืม อืม
ฉะนั้นถ้าไปดูในเอกสารที่เป็นทางการจริงๆนะเขาจะเรียกว่าเขมรโบราณ
เขมรโบราณ
ซึ่งตรงกับภาษาอังกฤษว่า Ancient Khmer
อืม
ฉะนั้นถามว่าคนขอมเนี่ยคือคนเขมรปัจจุบันใช่ไหม ก็ตอบยากครับ เพราะว่าอาณาจักรขอมเนี่ยไม่ใช่มีแค่ประเทศกัมพูชา
อ
คือถ้าย้อนกลับไปพันกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ื ม อืมครับ
ประเทศกัมพูชาก็ยังไม่เกิด
ครับ
เวียดนามก็ไม่เกิด ลาวก็ไม่เกิดไทยก็ไม่เกิด
ไทยก็ยังไม่มี
เขาเป็นอาณาจักร อังกอร์
ใหญ่ทั้งหมดเลย
ก็คุมไปหมด ถามว่าตรงไหนจะเป็นประเทศไทยไม่มีใครบอกถูก เพราะว่า มันพันกว่าปีมาแล้ว ฉะนั้น
อืม
ถ้าจะบอกว่าขอมคือกัมพูชา ก็ไม่ใช่เพราะว่า
มันก็ไม่ใช่ดิ
ก็นี่ไงเราถึงมีพิมาย มีภูเพก มีนารายณ์เจงเวง
อืม อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปพันปีที่แล้วนะ มันไม่มีคำว่าสกลนคร
ไม่มี
ไม่มีประเทศไทย ไม่มีกัมพูชา
ปราสาทวัดภูเนาะก็
ใช่ครับ แต่เผอิญเนี่ย เมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย พอมาเป็นปัจจุบันเขาอยู่ที่ประเทศกัมพูชา
อืม
คนก็เลยไปตีความว่า ขอมก็คือเขมรนี่แหละ
อื
ความจริง
ม
ไม่ใช่ครับอ่ะคราวนี้ถ้าเป็นยุโรป เรารู้จักคำว่าโรมันใช่ไหม
ชาโรมัน
ถ้าไปถามคนยุโรปว่าโรมันเนี่ยคือคนอิตาลีใช่ไหม คนยุโรปเขาบอกเอ้าโรมันก็ปกครองไปถึงประเทศอังกฤษฝรั่งเศสสเปน
อืม อ๋อ
มันคุม ทั้งยุโรปไปถึงแอฟริกา ไปถึงประเทศอิสราเอล ไปถึงประเทศจอร์แดน
อืม อืม
คือมันคุมไปหมด ทั้งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นของโรมันหมด
อืม
ถามว่าโรมันตรงไหน เอาก็ชี้ตรงไหนก็โรมัน
อ
แต่เผือิญเนี่ย
ม
อิตาลีเนี่ยกรุงโรมเนี่ยเขาเป็นเมืองหลวง
อืม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนอิตาลีทุกคนจะเป็นลูกหลานโรมัน
อืม
ก็เหมือน คน อยุธยาทุกวันนี้ถามว่าใครเป็นลูกหลาน
เชื้อสายจากอยุธยามาโดยตรง
เจ้า พิสูจน์ได้ไหม
อ่า
ก็มันก็พิสูจน์ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้
ก็ยากดูเหมือนกัน อ่า
ฉะนั้น
ครับ
ถ้าจะถามผมนะในทัศนะผมก็คือ เราอย่าเอาประวัติศาสตร์มาปนกับปัจจุบัน
อื
มันเป็นหนังคนละม้วนมันอธิบายกันไม่ได้
ม อื
แต่ทุกวันนี้เรามักจะเอาปัจจุบันเนี่ยไปประกบกับ
ม
ประวัติศาสตร์ ซึ่งเวลามันต่างกันเป็นพันปี ถ้าประกบกันอย่างนี้ทะเลาะกันตายครับ
อ๋อไม่
ฉะนั้น
ไม่จบละ
จะต้องถ้าจะถามนะต้องย้อนพันปีที่แล้ว คำอธิบายจะเอามาใช้กับปัจจุบันเนี่ยไม่ได้
อืม อืม
ถ้าอาจารย์ทำอย่างนั้นนะ เขาถามว่าโรมัน เอ้าคนอังกฤษเขาก็เป็น
เขาก็เป็นโรมัน
ส่วนหนึ่งโรมัน ไปถามไอ้ฝรั่งเศส เอ้าเขาก็มีไอ้สะพานโรมัน
แสดงว่าถ้าไปพูดไอ้อย่างนั้นสกลเนี่ยก็ใช่อ่ะ
ก็ใช่ทั้งหมดแล้วครับ
ลาวเวียดนามใช่ทั้งนั้นน่ะ
ใช่ครับ ก็ เฮือนหินอยู่ที่สวรรณเขตก็ใช่
ก็อยู่นี่ อ่า
ก็เหมือนโรมันเนี่ยแหละอาจารย์
อืม
ฉะนั้นโรมันกับขอมเนี่ย
นะ
เขาก็มาแบบเดียวกัน
อืม
คือทุกวันนี้ไม่มีแล้วโรมัน มีแต่คนฝรั่งเศสคนอิตาลีเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าถามว่าใครเป็นขอม เอาก็เหมือนถามว่าใครเป็นโรมัน ตอบไม่ถูกครับ
เราไม่ถูก
ฝรั่งเขาจึงใช้คำว่า ancient Khmer
อืม
ก็คือเขมรในโบราณโบราณ
อืมอืม
เขาต้องบอกว่าประวัติศาสตร์คือประวัติศาสตร์ ทุกวันนี้คือทุกวันนี้
อืม อ่า
ฉะนั้นแต่ท่านผู้ชมจำนวนไม่น้อยเนี่ย ไปดึงประวัติศาสตร์มาทาบกับปัจจุบัน ซึ่งมันทาบกันไม่ได้ครับ
อืม อืม
มันคนละมิติเวลา
อืม
นี่ไงในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยอาจารย์เขาถึงมีคำว่า net present value ถ้าอาจารย์จะเอาค่าทองคำสมัยนั้นมาเทียบ
อืม
อาจารย์ต้องทำให้ค่าเงินเป็นปัจจุบัน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไม่งั้นเปรียบเทียบกันไม่ได้เช่นสมมติจะบอกว่า
ครับ
คนเงินเดือน 800 บาท ดีกว่าคนเงินเดือน10,000ทุกวันนี้
อืม
ถ้าฟังเผินๆมันเทียบกันไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
อ่าครับ
อาจารย์ต้องเอา 800 บาทเนี่ยมาคิดค่าเงินเฟ้อค่าอะไรนั่นแล้วมาเทียบให้เป็นปัจจุบัน
อืม
เขาอาจจะเป็น
อืม
30,000 ก็ได้
ครับผมอืม
ทางเศรษฐศาสตร์เขาจึงมีคำว่า ถ้าจะเอาอดีตมาเทียบปัจจุบันนะ
อ่า
อาจารย์ต้องแปลงค่าก่อน
อืม
เขาจึงมีคำว่า net present value
อืม
ฉะนั้น พอไปเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย เราไม่สามารถแปลงประวัติศาสตร์เหมือนเศรษฐศาสตร์ได้ คือประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่จบไปแล้ว
อืม ครับ
ใช่ไหมถ้าอาจารย์จะมาถามว่ากษัตริย์องค์นั้นเก่งกับองค์นี้ไหม
ไม่ได้
อาจารย์จะมาเปรียบยังไง เพราะเขาไม่เคยมาลบกัน เขาอยู่คนละสมัยถูกไหมอาจารย์
อืม อืมใช่
ใครจะบอกว่ากษัตริย์ที่หนึ่งเก่งกว่ากษัตริย์ที่สอง ก็พูดไม่ได้
อืม
เพราะว่า เขาไม่เคยรบกัน
ต่างการต่างเวลาต่างสิ่งแวดล้อม
ต่างกันเวลาฉะนั้น ในความเห็นของผมนะ
เหตุการณ์
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะว่า ห้ามเอาประวัติศาสตร์มาทาบใส่ปัจจุบัน
อืม
มันจะเข้าใจผิดกัน แล้วมันจะทะเลาะกันวุ่นวายไปหมด
อืม อืม
นี่ไงอย่างผมเคยพา เจ้าหน้าที่หลายคนเนี่ย ราชการเนี่ย ไปทัศนศึกษาที่เสียมราฐ ผมต้องบอกเลยนะ อย่าไปถามไกด์เขากัมพูชาเขาว่า เฮ้ย เขมรเนี่ยแต่ก่อนเป็นเมืองขึ้นไทย
อืมหรือไทย
หรือไทยเป็นอะไร
อ่า
อย่าไปพูดเรื่องนี้
อย่าไปพูดการเมืองไม่เอา
เรากำลังจะไปดูความรุ่งเรืองหลักฐานของประวัติศาสตร์เมื่อพันปีที่แล้ว
อืม
เราต้องทำใจให้กลับไปพันปีที่แล้วใช่
ย้อนการเวลาไปอ๋อ
ไม่ใช่เอาปัจจุบันไปเทียบ เดี๋ยวจะทะเลาะกัน
อืมอื
เห็นไหมครับว่าการจะพูดเรื่องประวัติศาสตร์อย่าเอาปัจจุบันไปทาบหรือไปเทียบ
อืม อืม
มันจะทะเลาะกัน
ครับ นี่คือความเห็น ของนักวิชาการภาคปฏิบัติแล้วก็ลงลึกมีอีกหลายประเด็นที่เขาซักมากเช่นเขาบอกว่า ตั้งแต่ปี 2521 มาที่พิสารเริ่มสนใจเขาว่าปราสาทขอมน่ะ ที่สกลนครแล้ว มีคนถามว่าแล้วพี่สารได้เคยไปดูของจริงมันประเทศอื่นมีไหมไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือมานะเอาตาตัวเองไปเห็นแท้ๆเนี่ย
อ๋อ ครับ ก็ชัดเจนครับ
เช่นอะไรบ้าง
ผมไปทำวิจัยด้วยมือเลยนะ
อืม
แล้วไปหลายครั้งมากก็คือพีระมิดของชาวมายา
ครับ พีระมิดมายา
ผมลงทุนบินไปเองไปนอนไปกินอยู่ตรงนั้น แล้วก็เขียนเว็บไซต์ไปทำวิจัยเลยนะ
เอ่อ อ่า
ผมไปยุโรปผมก็ไปเก็บข้อมูล
พีระมิดมายา สองยุโรป
เรื่องอาณาจักรโรมัน
ครับ
ผมเคยอยู่ที่อิสราเอล
อืมสามอิสราเอล
อิสราเอลเนี่ยคือจังหวัดหนึ่ง คือถ้าเทียบแล้วคือจังหวัดหนึ่งของอาณาจักรโรมัน
ครับ
คืออิสราเอลเนี่ยคืออาณาจักรหนึ่งนะ
อืม
ซึ่งโรมันเขาเรียกว่าจูเดียกับซามาเรีย
อืม
คำว่าอิสราเอลก็ยังไม่ได้เกิดอยู่ตรงนั้น ฉะนั้น ผมก็ไปศึกษาเรื่องของโรมัน
อืม
ซึ่งมันอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิล
สามจุดละ
ผมไปในสหรัฐอเมริกา
อืม
เขามีชนเผ่าโบราณเขาเรียกว่า Native American
อืม
หรือเราเรียกเขาว่าอินเดียแดง
ครับผม
อินเดียแดงก็มีสิ่งก่อสร้างแต่อินเดียแดงเนี่ย เขาเป็นชนเผ่าเร่ร่อน สิ่งก่อสร้างเขาเนี่ยจึงไม่ใหญ่โตเพราะว่าเขาพออาหารหมดเขาก็ย้าย
อืม อืม
แต่เราก็ยังเจอสุริยะปฏิทินอยู่ที่รัฐอิลลินอยส์
อืมครับ
ผมก็ ขับรถ ไปข้ามคืนข้ามรัฐไปดู
อืม
เพื่อจะไปดูว่าในวันวสันตวิสุวัตเนี่ยดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงสุริยะปฏิทินไหมเห็นไหมครับ ชาวอินเดียแดงก็มีโบราณสถานที่เป็นสุริยะปฏิทินแต่เขาทำด้วยไม้
อ่า อืม
ผมไปที่ออสเตรเลีย
อืมห้าจุด
ก็ไปดูโบราณสถานของเผ่าโบราณเขา
อืม
ไปนิวซีแลนด์
หก
ผมก็ไปศึกษาเรื่องของชาวเมารีแต่ว่าชาวเมารีกับชาว
อืม
ออสเตรเลียโบราณเนี่ย เขาเป็นเหมือนกับคนเร่ร่อนเหมือนอินเดียแดงเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นสิ่งก่อสร้างเขาเนี่ย จะไม่ใหญ่โตนั้นเราเปรียบได้งี้ครับถ้าเป็นอาณาจักรแล้วไม่ย้าย
อืม
สิ่งก่อสร้างจะใหญ่
อืม
เช่นขอมชาวมายา
อื
จะใหญ่
ม
ชาวอิสราเอลเป็นเมืองเยรูซาเล็มทั้งเมืองแต่ถ้าเป็นชาวที่เร่ร่อน
อืม
เหมือนอินเดียแดง
อืม
อาหารหมดก็ไป
อืม
โบราณสถานจะเล็ก
อืม
เห็นไหมอาจารย์นี่ผมวิเคราะห์มา
นี่หกจุดแล้วนะพี่สันไปมีที่ไหนอีกไหมครับ
ครับ แล้วก็ ผมยังนึกไม่ทันนะแต่ว่า6จุดที่ว่าเนี่ยเป็นทวีปยุโรป
อืม
ทวีปเอเชีย
อืม
ทวีปเอเชียกลาง แล้วก็ออสเตรเลีย
อืม
นิวซีแลนด์ เนี่ยชัดเจน
เขมรนี่ไปกี่ครั้ง
โอ้นับไม่ถ้วนครับกัมพูชาเพราะว่า ผมไปเนี่ยไม่ใช่ไปเที่ยวอย่างเดียวผมเป็นที่ปรึกษาองค์การสหประชาชาติ
อืม อืม
ในประเทศกัมพูชา
อืมก็ไปอยู่ที่นั่น
2 หรือ 3 ครั้งเอาก็ไปนอนไปทำงานครับคือไม่ใช่ไปเที่ยวนะ
ไปอยู่ที่โน่น อ๋อ อืม
ผมไปทำงานแต่เผอิญเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุด
อืม
แล้วผมก็มีรถขององค์กรเขา
อืม
เราก็เติมน้ำมันเอง
อืม
จ้างคนขับจ่ายค่าโอทีคนขับ
อืม
ก็ไปเก็บข้อมูลได้ครับ
อืมปราสาทวัดภูลาวใต้นี่ก็
เอาไปหมดแล้วครับ
นับไม่ได้นับครั้งไม่ได้แล้วอ่ะ
เออก็ จน
<laughs> จนเมื่อย
คืออย่างนี้ครับปราสาทขอมแถวนี้เนี่ย
อืม
ผมไม่จำแล้วว่า
ไปหลายเที่ยว อ่า
กี่ครั้งแต่ว่าเห็นหมดแล้ว
อื
ครับ
ม
แล้วก็แล้วผมยังไปเห็นที่อินโดนีเซียอีก
อินโด
อินโดนีเซี
นี่9 จุดเลยนะนี่ที่ว่า
ยเนี่ยมีโบราณสถานของชาวฮินดู
อืม
แล้วฮินดูเนี่ยดียังไง ผมเลยรู้เลยครับว่า อารยธรรมของเราเนี่ย เป็นฮินดูกับพุทธมหายาน
โอ้
เขามาทางเรือครับ
อืม
โทษผมเป็นนักเรียนเก่าอินเดีย
อ๋อ
ผมก็เห็นโบราณสถานที่อินเดีย
ที่อินเดีย
ไอตอนนั้นเป็นนักเรียน
อ่าครับ
ก็เห็นก็แสดงว่าอารยธรรมของอินเดียเนี่ยเขามาทางเรือ
อืม
มาด้วยการค้าขายหรือขยายอาณาจักร
อืม อืม
มาตั้งอาณาจักรอันแรกๆเลยนะที่เกาะชวา แถวเกาะแถวนั้นน่ะซึ่งทุกวันนี้เรียกอินโดนีเซีย
ครับ
แต่สมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกชื่อว่าวิชายาอาณาจักรอะไรศรีวิชัย
โอ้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 ที่เข้ามาทางใต้
ศรีวิชัยอ๋อติดปากอ่ะ
เข้ามาทางใต้
ภาษาอังกฤษเขาเรียกวิชายา
อ่า
ศรีวิชายาก็คือศรีวิชัย
อ่า
คราวนี้ศรีวิชัยเนี่ยเป็นจุดเขาเรียก stop ถ้าเป็นสถานีก็คือ stop ครั้งที่หนึ่ง
อืม
คราวนี้จริงๆเนี่ยอินเดียเขาอยากไปค้ากับจีน แต่ว่าพรมแดนอินเดียกับจีนติดกันก็จริงแต่ข้ามภูเขาหิมาลัยข้ามยาก
อื มครับ
เป็นทะเลทรายเป็นป่าทึบแต่มาทางเรือเนี่ยเขาใช้ลมตะวันตกเฉียงใต้
อืม
คือหน้าฝน ฉะนั้นถ้าอาจารย์จะไปจีนเนี่ยนะ ทีเดียว direct flight flight เดียวไม่ถึง
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย
อืม
มันพัดแค่4 เดือน
ครับ
อาจารย์ต้องมาหยุดที่ชวา
ชวาก่อน
หยุดแล้วก็
รอ
ได้ลูกได้เมียทั้งเบิร์นเรือนแล้วก็รอให้ลมอย่างเนี้ยพาไปอีกทีหนึ่ง
อ่า หวนกลับอ่า
แล้วถ้าจะกลับอาจารย์ก็ต้องรอฤดูหนาว
โอ
ให้ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดกลับมา
้ อืม อืม
มิน่าเนี่ยครับกระทรวงพาณิชย์หอการค้าเนี่ย
อืม
โลโก้ของเขาคือเรือสำเภา
เรือเรือสมอง
เขาเรียกว่าลมสินค้าอาจารย์เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ
อ่าเออเคยได้ยินเด็กๆก็ได้ยินนะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียก trade wind
อ่า
นี่คือที่มาของลมสินค้าก็คือเอาลมเนี่ยไปค้าขายกัน
อืมครับ ครับ
ฉะนั้นพอจะไปถึงจีนยังไม่ถึงอีกต้องไปหยุดที่ไอเวียดนามอีก
อืม อืมครับ
ก็กลายเป็นอาณาจักรจาม
อ๋อ
คราวนี้ทุกครั้งที่หยุดเนี่ยเขาหยุดกันเป็นหลายเดือน คราวนี้พอหยุดแล้วตั้งบ้านเรือนบางคนก็อยู่เลย
อืม
ก็เลยกลายเป็นอาณาจักรขึ้นมาใหม่
เห็นว่าที่เวียดนามที่พี่สันก็ไปดู
เอาเวียดนามก็ไปบ่อยแล้วครับ
ไป มีทรงมีเซินนี่ไป
ตัวหมีเซินเนี่ยยังไปไม่ถึงแต่ว่าที่อื่นเนี่ย
อืม
ผมไปเห็นพิพิธภัณฑ์ที่ดานัง
อ่า ดานังอ๋ออ๋อใช่
เขาเอาของหมีเซินเนี่ยมาเก็บไว้ที่นั่น
อ๋ออ๋อเดี๋ยวไปด้วยกันตอนนั้นก็ไปด้วยกันอืม
คราวนี้ ผมก็ไปสมัยนั้นก็ไปประชุมไปอะไรอยู่บ่อยนะ
อืม
แล้วก็ไปดูพิพิธภัณฑ์ดานังก็เลยรู้เลยว่าจามเนี่ย เป็นลูกคนแรกของอินเดีย
อืม
เป็นลูกคนแรกอินเดียแล้วอาณาจักรจามเนี่ยกินมาถึงสวรรณเขต
อืม
ฉะนั้น พระธาตุอิงฮังเนี่ยถึงเป็นศิลปะจามไม่ใช่ขอม
อืม
ทำไมผมนึกกล้าพูดได้ว่าจามไม่ใช่ขอม ขอมเนี่ยนะรูปสลักเนี่ย จะไม่มีการร่วมเพศ
อืม
ขอมเนี่ยจะมีการแสดงอำนาจการรบ ชีวิตทำหาปูหาปลาแต่เรื่องการร่วมเพศไม่มีแต่จามเนี่ยเขารับอิทธิพลอินเดียมาโดยตรง
อืม เขาอาจจะได้เป็นเรื่องของ
เขาเป็นอะไร
กาลามสูตรมา
กามสูตร
กามสูตรอืม
ฉะนั้นปราสาทอิงฮังเนี่ยจึงมีภาพสลัก ท่าร่วมเพศเนี่ยเยอะเลย
มันเป็นรูปเคารพของ ศิวลึง
ครับ
กับโยนีเพราะเขานับถือถ้าไม่มีสองอันนี้ก็
เขานับถือครับใช่ครับ
สร้างโลกไม่ได้
ใช่ แล้วศิลปะจามเนี่ยไม่เหมือนศิลปะขอม
อืม
ดูเผินๆอาจจะเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าดูลึกๆแล้วเนี่ย
ต่างกัน
ต่างกันครับ
อ่า
แล้วรูปสลักของจามเนี่ย การท่าล่าลำเนี่ยจะเป็นท่ายาก คือโอ้โหแบบพลิกซ้ายพลิกขวาแต่ขอมเนี่ยลำธรรมดา
อืม อืม อ่อนช้อย
ครับ
อ่อนช้อยอืม
ฉะนั้น จามเนี่ยเกิดก่อนขอม
อืม
เพราะว่าได้รับอิทธิพลโดยตรงจากอินเดีย
นี่ก็12จุดแล้วนะ
ก็ลองนับดูอะไร
เออเดี๋ยวผมนับแล้ว12จุดแล้วยังต่ำนะเนี่ย อัฟกานิสถานใช่ไหม
โอ้เกือบลืม
เออเนี่ยอัฟกันที่พี่สันไป
อัฟกานิสถานเนี่ยที่ผมไปเนี่ย
เป็นที่ปรึกษา UN ใช่ไหม
ใช่ครับไปทำงานในUN
เออ
Mission ตรงนั้นเนี่ย มี ประวัติศาสตร์2ยุค
อืม
ยุคแรกเลยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช
ครับผม
ก็มาสร้างบ้านสร้างเมืองเดี๋ยวนี้ป้อมค่ายเขายังอยู่นะ
ครับผม
อีกอันหนึ่ง เป็นยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช
อื
ที่เอาศาสนาพุทธเนี่ยไปให้ฝรั่ง
ม ครับผม
คืออเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยท่านเป็นฝรั่งเป็นชาวกรีก
ครับผมครับ
ตอนที่ท่านหมดอำนาจไปแล้วเนี่ยแม่ทัพในกองกทหารจำนวนมากเนี่ยก็ไม่ได้กลับไปกรีก
อ๋อ
ก็คล้ายๆว่าอยู่แล้วมันอยู่สบาย
ก็ได้ลูกได้เมียอยู่นั่นไป
ก็ได้ลูกได้เมียอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ย
อืม
เขายังมีชาวอัฟกานิสถานที่ตาสีฟ้า
อ่า
หัวแดงๆเป็นฝรั่งแล้วเขาก็บอกเลยเขาเนี่ยเป็นกรีกเขาไม่ได้เป็นอัฟกานแต่เผอิญเขามาตกค้างอยู่ที่นี่
ครับผม อื ม อืมครับครับ
ฉะนั้น พอพระเจ้าอโศก ถือพุทธไป ก็เลยเอาศาสนาพุทธไปให้ฝรั่ง
อืม
ฝรั่งก็ไปสลักรูปพระพุทธเจ้า
อืม
คู่กับเทพเฮอร์คิวลิสก็มี
โอ้
คือคนกรีกเนี่ยเขาชอบแกะสลักอยู่แล้ว
ครับผม
เดิมเนี่ย สมัยพุทธกาลจริงๆเนี่ย เราค้นไม่พบพระพุทธรูปนะ
ครับผม
มีแต่คำสอน
ครับ
แต่เพราะกรีก เช่นอะไรพระเจ้าอะไรที่ไปทายปัญหากันนะ
อ๋อพญามิลินทาเมนเดอร์
เขา เป็นฝรั่งนะเขาเป็นกรีก
ทาเมนเดอร์ พญามิลิน
ยุคนั้นเนี่ย มีการสร้างพระพุทธรูป สลักด้วยหินอ่อนมั่งสลักด้วยหินอะไรต่างๆเราจึงมีพระพุทธรูปองค์แรกของโลกเนี่ยอยู่ที่หุบเขาบาบียัน
อืม อ๋อ อ๋อ
ที่ใหญ่ที่สุด
อ๋อที่ว่า ตั้งขึ้นแล้วก็โดน
แล้วก็ตอนนี้ถูกทำลาย
อืม
และพระพุทธรูปองค์นั้นเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยยังอยู่ในบันทึกของพระถังซัมจั๋ง
อ่าใช่
พระถังซัมจั๋งเนี่ย
อืม
แสวงบุญมาแล้วก็บันทึกไว้ว่า
ผ่าน ผ่านเส้นนี้
เห็นพระพุทธรูปองค์นั้นแล้วบอกว่าเห็นอีกองค์หนึ่งจมอยู่ใต้พื้นทราย
อืม อ๋อ
แต่พระถังซัมจั๋งไม่ได้จับ GPS ไว้ท่านบอกว่าแถวนี้แหละแต่คำว่าแถวนี้แหละของพระถังซัมจั๋งเนี่ย
อืม อืม
คือคำว่าแถวนี้แหละของคนโบราณเนี่ย
มันก็ไม่รู้ตรงไหน
ตีความยาก
อ่า
แต่ว่าตอนนี้นักโบราณคดีฝรั่งเศสกำลังค้นพบอยู่ครับกำลังค้นหาอยู่
อืม ที่พี่สารพูดมาเนี่ย ผมนับดูแล้วเนี่ยมันมากกว่า 13.13 ประเทศ 13 แห่ง บางแห่งก็ไปหลายเที่ยวลาวนี่ก็ไม่ต้องนับว่าไปกี่ครั้งเขมรก็ไม่ต้องรับไม่ต้องนับอินโดนีเซียเนี่ยก็ไม่ต้องนับ
ครับ ออสเตรเลียเนี่ย4 ครั้ง
เพราะฉะนั้นแต่ละที่ที่ไปนี่ไปแบบเห็นด้วยตาตัวเองวัดด้วยมือแล้วก็ไม่ได้อ่านตำราอย่างเดียวอ่านตำราแล้วก็ลงไปพิสูจน์งั้นการพิสูจน์อันนี้เนี่ยใช้การเวลามาถ้าเริ่มจากปี21นะพี่สาวเนี่ยมันปี63นะ
โอ้ เออ
40 ปีอะ
ปากีสถานผมก็ไปเกือบลืม
เอาปากีก็ 14
ปากีผมไปเมื่อปี
อืม
2728
อืม
ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์การ USAID
ครับ
ทำเรื่องของระบบชลประทาน
โอ้ครับ
แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ย ผมก็ไปดูตามนั้นเพราะว่าปากีเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช
อ๋อครับ
และเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าอโศกมหาราช
อืม
เพราะสมัยก่อนเนี่ย ประเทศปากีไม่มีตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าดินแดนคันธาราช
อืม โอ้ครับครับ
ซึ่งชาวกรีกก็ปกครองอยู่แถวนั้น ฉะนั้นถ้าว่าไปแล้วเนี่ย ผมได้เห็นอารยธรรมต่างๆเหล่านี้ด้วยตาตัวเอง
อืม40 ปีอะ
ได้สัมผัส ได้สัมผัสด้วยตัวเอง
<laughs> เออ
แล้วก็ คราวนี้วิธีเก็บข้อมูลผมเนี่ยผมมีวิธีครับ ส่วนใหญ่เพื่อนร่วมงานของผมที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของวิศวกรรมชลประทานเรื่องการเกษตรเนี่ย ชาวต่างประเทศ 90%เนี่ยเขามี hobby มีงานอดิเรก
อืม
งั้นตอนเย็นๆเนี่ย เราจะมานั่งดื่มกันแล้วคุยกัน
อ่า
คราวนี้ส่วนใหญ่เราจะไม่คุยเรื่องการเมืองเรื่องศาสนา
อืม ไม่คุย
เดี๋ยวจะมาเราไม่คุยแต่เราจะคุยกันเรื่องว่าคุณเนี่ยสนใจ
อ่า อ่า
hobby อะไร
อ่า
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาสนใจทางด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี
อ้าวเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าฝรั่งจำนวนมากเนี่ย
อืม
งานอดิเรกของเขาเนี่ย คือประวัติศาสตร์โบราณคดีเขาบอกมันสนุก
อ๋อ
มีหน้าเนี่ยครับ Discovery Channel National Geographic พวกเนี้ย History Channel เนี่ย
อืม
ฝรั่งเขาเป็นคนทำ
มันถึงโด่งดังต่อเนื่องกันมาเนาะ
อาจารย์สังเกตไหมภาพยนตร์ฝรั่งเนี่ยเขาจะอิงประวัติศาสตร์เยอะมาก
อืมใช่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 
เชื่อไหมอาจารย์ ภาพยนตร์เช่น
เออ
เรื่องเบนเฮอร์
เบนเฮอร์
เรื่องศึกระฆังทอง
มัมมี่
เรื่องมัมมี่เรื่อง
เอ อ
คือฝรั่งเขาชอบสไตล์นี้
จูนเวิร์น
ใช่ครับ ฉะนั้นผมเลยคุยเขาเนี่ยถูกคอกัน
เออ
ถูกคอกันยังไง
งั้นก็แสดงว่าได้แลกเปลี่ยนความรู้
โอ้ได้แลกเปลี่ยนเยอะมากครับ
ซึ่งแต่ละคนที่เป็นที่ปรึกษาระดับนี้เนี่ยมันต้อง
คือ ก็
expert มากๆเลยนะเนี่ย
ใช่ครับแล้วแต่ละคนเนี่ยก็เอาความรู้ของตัวเองเนี่ย
มาแลกกัน
มาแลกกันถ้าอันไหนตรงกันนะก็แสดงว่า มันค่อนข้างจะใช่
อ่า
ถ้าไม่ตรงกันก็ต้องกลับไปคิดกันว่า
อ่า
มันคืออะไร
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะตรงกันเพราะว่าเราไปเห็นสิ่งเดียวกันอย่างผมนั่งอยู่ที่อิสราเอลเนี่ย
อืม อืม
ผมเห็นนั่นเห็นนี่ ผู้เชี่ยวชาญชาวอิสราเอลที่เขาจบปริญญาเอกด้านโบราณคดีเนี่ย
อ๋อ เขาก็มา
เขามานั่งคุยกับผมเลยเพราะว่าตอนที่ผมไปอยู่ที่อิสราเอลเนี่ย
อ๋อ
ทางเจ้าของทุนเนี่ย พอวันหยุดเนี่ยเขาถามผมว่ายูอยากจะคุยกับใคร คือคนอิสราเอลเนี่ย เขาไม่อยากให้เราไปกินเหล้ากินยาเละ
อ๋อฮะ
เขาอยากจะให้เราเนี่ยทำอะไรที่เป็นประโยชน์
แก้เหงา แก้เหงาแก้เหงาอ๋อ
เขาถามว่าคุณอยากคุยกับใคร
อืม
ผมบอกผมอยากคุยกับ professor ด้านประวัติศาสตร์ ของพระคัมภีร์ไบเบิลของโบราณคดีบอกไม่ยาก
อืม เดี๋ยวจัดให้
เขาจัด ให้ผมนั่งคุย แล้วคนอิสราเอลเนี่ย 99% พูดภาษาอังกฤษได้ดี
<laughs> โอ
ก็เล้ยคุยกันสบายผมก็เลยได้ความรู้
อืม
ตรง จากผู้เชี่ยวชาญที่จบปริญญาเอกด้านโบราณคดีเห็นไหมครับว่า
อืม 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 ก็มือระดับต้นๆของโลกอ่ะเออ
ฮะ งั้นผมเนี่ยได้พบกับ คนระดับต้นๆของโลก
อืม
แล้วเพื่อนร่วมงานที่ผมอย่างไปอบรมเนี่ยผมก็มีเพื่อนร่วมงานมาจากประเทศนั้นประเทศนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นข้าราชการ
อืม
คนเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นนักวิชาการเนี่ย เขาจะมีงานอดิเรกทุกคน
อืม
แล้วงานอดิเรกก็จะมาสไตล์นี้
อืม
ประเภทค้นคว้าแล้วคุยกันเรื่องแบบนี้คุยกันสนุกนะคุยกันได้ทุกคืน
เออ เออ
เพราะอะไรเพราะแต่ละคนเอาข้อมูลมาแชร์กัน
มัน